ท่านผู้ชมคะหากเราขับรถไปบนทางหลวงผ่านทางแยกที่มีปริมาณการจราจรหนาแน่นจะสังเกตเห็นว่ามีสะพานข้ามทางแยกเพื่อระบายการจราจรซึ่งสะพานเหล่านี้มีขั้นตอนการก่อสร้างอย่างไรวันนี้กรมทางหลวงมีคำตอบมาฝากค่ะ มาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกนะคะนั่นคือการสำรวจชั้นดินเพื่อออกแบบฐานรากและเสาเข็มให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ซึ่งถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากจากนั้นจะเป็นกระบวนการก่อสร้างซึ่งจะเริ่มจากงานฐานรากก่อนนั่นคือการตอกหรือเจาะเสาเข็มตามขนาดและความลึกที่กำหนดไว้ในแบบก่อสร้างเมื่องานฐานรากแล้วเสร็จจะเป็นการก่อสร้างเสาตอม่อสะพานต่อด้วยการหล่อคานรองรับพื้นสะพานซึ่งงานโครงสร้างสะพานทั้งหมดจะใช้เวลาในการก่อสร้างมากกว่าส่วนอื่นๆจากนั้นเมื่องานโครงสร้างแล้วเสร็จจะเป็นงานเทพื้นสะพานซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นแบบคอนกรีตเสริมเหล็กจากนั้นลาดทับด้วยยางมะตอยเพื่อความแข็งแรงคงทนและราบเรียบในการขับขี่ เมื่องานพื้นสะพานแล้วเสร็จจะเป็นการทาสีตีเส้นจราจรและติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความสะดวกปลอดภัย สำหรับความยากของการก่อสร้างสะพานข้ามแยกคือการบริหารจัดการจราจรเนื่องจากส่วนใหญ่จะเป็นงานก่อสร้างในเขตเมืองที่มีปริมาณจราจรหนาแน่นส่งผลกระทบต่อการวางแผนดำเนินงานอย่างไรก็ตามกรมทางหลวงก็จะดำเนินงานก่อสร้างให้แล้วเสร็จอย่างสมบูรณ์แข็งแรงและได้มาตรฐานสากลอย่างดีที่สุดค่ะ
ทางหลวงทั่วไทย ปลอดภัยทุกเส้นทาง